ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire แล้วตามเคยเลยนะครับผมมานะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับ เราก็จะเข้ามาทำการ ย้ำอีกทีหนึ่งเลยนะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับผม High Ambassador นะครับผมระดับโลกนะครับผมว่าใครจะได้เป็น brand ambassador นะครับผมของ Free Fire หรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ระดับโลกของ Free Fire คนต่อไปนะครับผมนะครับ ซึ่ง คือว่ากิจกรรมนี้นะครับผมมองว่าก็ น่าจะมีความน่าสนใจอยู่นะในส่วนของผมนะครับผมเท่าที่ผมดูคือมีความน่าสนใจอยู่นะครับ ทำไมผมคือบอกว่ามีความน่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูกันนะคือในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมคือเป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับย้ำอีกครั้งนึงเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับนี่เดี๋ยวพาเข้ามาดูกัน นี่มาเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับคือผมก็เคยพูดไปแล้วล่ะนะเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมกับว่าในคลิปนี้ผมอยากจะเข้ามาทำการย้ำเติมอีกรอบหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับ อย่างที่คุณเห็นเลยนะฮะว่า นี่ผมคุณเห็นไหมครับว่าคืออะไรครับให้เราทายชื่อนะครับผมนามสกุลของ ambassador นะครับผมถ้าหากเราทายถูกนะครับ ก็สามารถรับรางวัลไปได้เลยซึ่งเขาจะเฉลยนะครับผมในวันที่7ธันวาคมนะครับผมนะครับจะเฉลยในวันที่7นั่นเอง นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับผมเข้ามาตามล่าหาจิ๊กซอว์นะครับผมมาจิ๊กซอว์ให้ครบเพื่อปลดล็อกซ่อนใส่คำตอบนั่นเองนะครับผมนะครับซึ่ง จิ๊กซอว์เราหาได้ยังไงครับจิ๊กซอว์นะครับผมเราสามารถหาได้จากเพื่อนเราครับผม หาได้จากเพื่อนเรายังไงครับเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาทำการสอนเพื่อนๆนะครับผมในการที่ จะตามล่าหาจิ๊กซอว์นะครับผมหลายๆคนนะครับก็จะรู้แล้วนะครับผมวิธีการตามล่าหาจิ๊กซอว์นะครับว่า สามารถหาได้ยังไงใช่ไหมครับหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแล้วก็ หลายๆคนนะครับก็ น่าจะยังไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับว่าหายังไงนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะเข้ามาสอนเพื่อนๆนะครับ วิธีนะครับผมในการตามล่าหาในส่วนของจิ๊กซอว์เนาะนะครับ ซึ่งจิ๊กซอว์นะครับผมคือเราจะหาได้จากการที่เพื่อนเราครับผม คือเราจะก็เข้าไปหาจิ๊กซอว์จากเพื่อนเราก่อนนะครับ นะครับคือเพื่อนเรานะครับผมแต่ก็ส่งรหัสลับนะครับหรือรหัสโค้ดเนี่ยแบบนี้นะครับ รหัสโค้ดให้เรานะครับผมนะครับ แล้วก็รหัสจิ๊กซอว์สามารถใส่ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับชิ้นส่วนของคุณจะไม่ถูกหักไปเลยนะครับผมนะคือรหัสจิ๊กซอว์จะใส่ได้แค่ครั้งเดียวคือสมมติว่าเราแชร์ไปแล้วนะครับแชร์ได้แค่คนเดียวเท่านั้นเพื่อเรากรอบแล้วเพื่ออีกคนหนึ่งก็ไม่สามารถกรอกรหัส item code เราได้แล้วนะครับคือกรอกได้แค่รอบเดียวนั่นเองนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ การเราสามารถหาได้ยังไงครับรหัสโค้ดนะครับนี่แหละครับสิ่งสำคัญเลยครับหลายๆคนรู้อยู่แล้วหลายๆคนไม่รู้ครับเราสามารถหาได้จากในกลุ่ม Facebook นะผม กลุ่ม Facebook Free Fire ครับ ซึ่ง ในกลุ่ม Facebook Free Fire นะครับผมก็จะมีคนนะครับผมที่ เข้ามาทำการแชร์รหัสนะครับผมรหัส item code เนี่ยรหัสจิ๊กซอว์เนี่ยเยอะมากๆนะครับผมเยอะจริงๆแน่นอนนะครับข้อที่ผมดูมานะแต่ว่าตอนนี้ผมก็จะเก็บไม่ครบเลยนะครับครั้งที่วันนี้นะครับผมก็คือวันที่7แล้วนะวันนี้คือวันที่7แล้วนะครับผมจะเก็บได้ ไม่ครบเลยนะครับผมมายากอยู่นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาหานะครับ ทั้งที่ผมรู้อยู่แล้วว่ามันสามารถหาได้จากในกลุ่ม Facebook นะแต่ผมขี้เกียจเปิดนะครับเป็นเพราะความขี้เกียจผมนี่แหละนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือวันสุดท้ายเนาะที่เราจะสามารถ เข้ามา ตามล่าหาได้อยู่นะครับในส่วนนี้นะครับเราจะสามารถเข้ามาหาได้อยู่ นะครับเดี๋ยวเราก็จะลองเข้ามาหาดูดีกว่านะครับว่ามันมีใครแชร์บ้าง นะครับเดี๋ยวเราจะได้กรอกรหัสแบบ item code นะครับผมนะครับเพราะว่ามันจะมีหลายๆคนแชร์ครับ หลายๆคนก็ไม่แชร์หลายๆคนก็แชร์นะในกลุ่ม Facebook นะครับผมคุณก็ สามารถ เข้าไปตามล่าหา item code ได้นะใครอยากกรอกรหัสผมนะครับอยากกรอกรหัสผมนะครับ กรอกได้เลยนะครับรหัสนี้เลยนะครับใครอยากได้รหัสนี้นะครับเอาไปกรอกได้เลยนะ วันนี้ว่าสุดท้ายแล้วพอดีเลยนะครับก็สามารถกรอกได้ นะครับใครที่อยากได้รหัสผมเนาะก็เข้าไปกรอกกันได้เลยนะครับนี่ ใครที่อยากได้นะครับ นี่ นะครับ กรอกกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม ก็กรอกกันเยอะๆนะครับกรอกกันเยอะๆเลย นะครับ นี่ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมก็เอาไปกรอกกันนะครับใครที่แบบ ไม่มีจริงแล้วอยากจะได้จริงก็กรอกไว้เพราะเวลาของผมผมรู้ว่าผมไม่มีเวลาแล้วนะครับเพียงพอในการที่จะ เข้ามา ตามล่านะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ซึ่ง การคาย brand ambassador เนี่ยนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ยาก นะครับการคาย brand ambassador เป็นสิ่งที่ยากมาก นะครับผมทำไมรู้ไหม คือ brand ambassador นะครับผมมันเป็นสิ่งที่แบบว่าคือพรีเซนเตอร์เลยนะครับซึ่ง Free Fire แน่นอนครับว่า มันเหนือความคาดหมายผมจริงๆนะครับเพราะว่า มัน ยิ่งใหญ่มากนะครับแต่ว่า ผมจะลองกอดดูแล้วกันนะอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ครับหรือว่า ไม่ใช่คนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะครับการไหนๆก็ มาขนาดนี้แล้วนะครับผมก็ ช่วยๆกันเนาะใครที่แบบรู้นะครับก็ มาบอกผมได้นะใครที่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนเลยนะครับผมที่ เข้ามาดูในคลิปนี้กับผมในการที่ผมได้เข้ามาฝากกิจกรรมนะครับ ใครชื่อสกุลของแอมบัดเดอร์ใครขูดรับรางวัลไปเลยแล้วก็ตามหาจิ๊กซอว์ให้ครบนะครับก็ ขอบคุณมากๆกับแล้วคนที่เข้ามาดูเลยนะครับตอนนี้ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ